สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับวอยนะลูก วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องอะไรไหน ทายสิ เด็กๆรู้ไหมเอ่ยวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องอะไร อ่ามาพบกันเลย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับคำทักทาย คำทักทายในที่นี้หมายความว่า เวลาเราเจอผู้ใหญ่หรือเราเจอเพื่อนเราจะใช้คำทักทายอะไรก่อน อันดับแรก อย่างเช่น สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ อันนี้มันเป็นคำทักทายสำหรับไหว้สำหรับทักทายผู้ใหญ่ใช่ไหมลูก อ่ะเด็กๆคะ คุณครูอยากให้เด็กๆฝึกการ พูดโดยที่มีหางเสียง เพราะบางคนคุณครูเห็นนะคะ เด็กบางคนเวลาพูดกับผู้ใหญ่ไม่มีหางเสียงเลย การที่เด็กๆพูดมีหางเสียงทำให้เด็กๆดูน่ารักน่าเอ็นดูขึ้นไปนะอีกนะลูกนะ แค่มีคำว่าครับกับค่ะแค่นั้นไม่ว่าจะเป็นสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ทำอะไรอยู่คะ ทำอะไรอยู่ครับ กินข้าวหรือยังคะ กินข้าวหรือยังครับ ได้ไหมลูกคำพูดพวกนี้ อ่า ฝึกง่ายๆเนาะ ดูคำถัดไป Good morning Good morning คือคำทักทายภาษาอังกฤษคือ สวัสดีตอนเช้า บางวันลูกอาจจะพูดว่า สวัสดีครับ คุณแม่ สวัสดีค่ะ คุณพ่อ แต่บางคำลูกอาจจะเบื่อลูกก็ Good morning ได้ไหมลูก ได้ เพราะ Good morning มันคือคำทักทายเหมือนกัน อันถัดไปคือ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้านี้เราสามารถใช้ทักทายเพื่อน หรือน้อง อย่างเช่นเด็กๆเจอเพื่อน เด็กๆสามารถทักทายเพื่อนได้คำว่า สวัสดีจ้า ทำอะไรอยู่ มาทำอะไรหรอ ใช่ไหม อ่า แต่ในทั้งหมดทั้งมวลเกี่ยวกับคำทักทายเนี่ย เวลาลูกทักทาย ลูกอย่าลืมทำไม ยกมือสวัสดี เวลาเจอผู้ใหญ่ก็ต้องยกมือสวัสดีไหว้ทักทายผู้ใหญ่ จะได้ทำให้ตัวเราน่ารักและน่าเอ็นดู วิธีการไหว้ครูฝนครูติ๋มสอนหรือยัง อ่า คุณครูเชื่อนะว่าครูฝนกับครูติ๋มต้องสอนแล้ว โอเค ถ้าฉะนั้นเรามาดูในใบงานถัดไปเลยลูก อ๋อคุณครูลืม ก่อนมาดูใบงานถัดไปคุณครูมีใบงานพิเศษให้ ใบงานพิเศษนี้เขาบอกว่าให้เด็กๆมานับภาพและวงกลมตัวเลขกันเถอะ อ่ามีภาพอะไร ภาพแรก ภาพแรกคือไดโนเสาร์สีฟ้าไหนเด็กๆลองนับให้คุณครูดูสิลูก ไดโนเสาร์สีฟ้ามันมีกี่ตัวอ่ะหนึ่ง สอง สาม มีกี่ตัวลูก ทั้งหมดสามตัวเราก็ต้องวงกลมเลข สาม เห็นไหมคะเลขสาม รู้ไหมว่าอันไหนคือเลขสาม ถ้ารู้ก็ต้องวงกลมเลขนี้ใช่ไหม อ่ะ อันถัดไปไดโนเสาร์สีส้มนับซิมีกี่ตัวนับพร้อมคุณครูเลยทำไปพร้อมกับคุณครูเลยลูก อ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหกมีกี่ตัวลูก หกตัวอันไหนเลขหกว่าไหนชี้ซิ ชี้ถูกไหมนะ อ่าไหนใครชี้ถูก นี่คือเลขหกมาดูไดโนเสาร์ตัวสีชมพูมีกี่ตัวลูก หนึ่งตัวอันไหนเลขหนึ่ง อ่านี่คือเลขหนึ่งทีนี้มาดูตัวไดโนเสาร์ตัวสุดท้าย อ่านับหนึ่ง สอง สาม และสี่ไหนเลขสี่ลูก อ่าเลขสี่เรือใบ วงกลม ใบนี้คือแบบฝึกหัดที่คุณครูเอามาเสริมให้ไม่ได้มีในหนังสือเรียนลูกเด็กๆสามารถทำพร้อมคุณครูได้เลยนะคะ อ่ะเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วไหนใครทำถูกหมด อ่ะถ้าใครทำถูกหมดก็จะได้ดาวทั้งหมดกี่ดวง สามดวงเลยทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดที่เรามีในหนังสือกันเถอะ แบบฝึกหัดที่ 16 เขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนตัวเลขแสดงจำนวนบุคคลในช่องสี่เหลี่ยมตามภาพเหตุการณ์มาดูเลยภาพแรกเขาบอกว่าเด็กสามคน ยิ้มแย้มแจ่มใสไปโรงเรียนเจอคุณครูสุดแสนใจดีอ่ะทีนี้เขาถามว่าเด็กเนี่ยทั้งสามคน อ๋อเขาถามว่าเด็กเนี่ยมีกี่คนอ่ะนับสิลูก หนึ่ง สอง และสามเด็กๆก็ต้องทำไม ใส่เลขสามทีนี้ห้องถัดไปเขาถามว่ามีคุณครูอยู่กี่คน นับสิลูก อ่า หนึ่ง ก็ต้องใส่เลข หนึ่ง ดูข้างด้านล่าง เขาบอกว่าเด็กสามคนไหว้คุณครูและพูดว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คุณครูและเด็กๆยิ้มแย้มกันอย่างมีความสุข อ่ะ เด็กดูสิ รวมทั้งหมดเลยเด็กๆลองนับคุณครูและเด็กทั้งสามคนรวมกันแล้วมีทั้งหมดกี่คน เอานับพร้อมกันเลย หนึ่ง สอง สาม รับคุณครูด้วยนะ และสี่ มีทั้งหมดกี่คน สี่คน เด็กๆก็ใส่เลขสี่ ทำได้ไหมลูก อ่า เด็กๆเขียนตัวเลขได้แล้วเนาะ ฝึกเขียนนะคะ พอเสร็จจากแบบฝึกหัดนี้ให้เด็กๆไปหัดเขียนตัวเลขหนึ่งถึงสิบในกระดาษว่างๆนะลูก ให้คุณพ่อคุณแม่หากระดาษว่างๆที่ไม่ได้มีอะไรเขียนนะคะ หัดเขียนเลขหนึ่งถึงเลขสิบทบทวนตัวเองนะคะ ระหว่างโรงเรียนยังไม่เปิดนะลูกกันที่ลูกจะลืม นอกจากตัวเลขแล้วเด็กๆสามารถทบทวนพยัญชนะไทยได้ด้วย โดยที่คุณพ่อคุณแม่สามารถบอกว่า ให้เขียนตัวอะไรและเด็กๆก็เขียนอย่างเช่นไหนลองเขียนกอไก่สิ เด็กๆก็เขียนกอไก่ให้คุณพ่อคุณแม่ดูเพื่อเป็นการทบทวนนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย